สวัสดีนักเรียนห้าทับแปดนะคะ วันนี้เจอกันนะคะเป็นภาคเรียนนะคะ ที่สองนะในวันจันทร์นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบสามนะคะสิบสามธันวาแล้วเนาะอ่ะในวันนี้นะคะต้องขออนุญาตนักเรียนพอดีว่าเข้าช้าเนาะทางบ้านด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีการสำรวจรายชื่อนักเรียนที่จะสอบสวนเนาะ นักเรียนสายศิลป์อาจจะไม่ได้ลงสอบใช่ไหมคะเพราะว่าอาจจะเป็นการสอบวิชาเฉพาะสำหรับสายวิทย์เนาะก็จะเป็นพวกฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์นะคะคอมพิวเตอร์แล้วก็จะมีของมอต้นก็จะเป็นดาราศาสตร์นะคะสำหรับเด็กสายศิลป์เนี่ยก็จะมีการสอบของหนูโดยเฉพาะใช่ไหมคะก็อาจจะแยกสอบเป็นภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นอันนี้นักเรียนก็ต้องพยายามลงสนามบ่อยๆนะคะจะได้รู้ว่าศักยภาพของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะจะได้เป็นการฝึกด้วยนะคะทีนี้กิจกรรมในวันนี้นะคะคุณตาก็ส่งลงไปในไลน์นะคะก็จะมีอยู่สองกิจกรรมนะคะถ้าเรียนดูจากในไลน์ห้อง อ่าไหม นะคะก็คือให้นักเรียนนะคะ ทำกิจกรรมใน แบบฝึกหัดนะคะ หนึ่งจุดสอง แล้วก็ หนึ่งจุดสาม ซึ่งจะมีอยู่ในหนังสือเรียน ยังอยู่ไหมคะเปิดตามเลยนะลูก ขออนุญาตชี้แจงก่อนนะคะก่อนเช็คชื่อ กิจกรรม หนึ่งจุดสอง นะคะจะอยู่ในหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะจะอยู่ในหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะนักเรียนทางบ้านก็เปิดได้นะคะอยู่ในหน้า ยี่สิบเอ็ด กิจกรรมนี้นะคะจะให้นักเรียนเนี่ยและเพื่อนอีกสามคนจริงๆให้ทำเป็นงานกลุ่มแต่เนื่องจากว่าสถานที่เราไม่สะดวกหรือออกใช่ไหมคะเพราะว่ามีเพื่อนทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite นะเพราะฉะนั้นก็คือให้ทำเป็นคนเดียวนะคะก็สมมติว่านักเรียนเนี่ยเป็นทีมที่จะออกแบบนะคะใน Smart เกี่ยวกับการวางระบบน้ำในโรงเรือนปลูกมะเขือเทศนะคะนักเรียนลองคิดซิว่าต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะในการที่จะทำระบบน้ำนะคะสำหรับโรงเรือนมะเขือเทศอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการวางระบบน้ำมีอะไรรวมถึงต้องวาดออกมาเป็นอะไรคะภาพร่างของระบบน้ำนะคะที่จะต้องใช้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆจะสามารถดูตัวอย่างได้นะคะในหน้าที่ สิบแปด สิบเก้า นะคะ ยี่สิบ นะคะแล้วก็สามารถดูแนวคิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Design Thinking ได้นะคะจากหน้า ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าต้องเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพราะฉะนั้นวิชานี้มันจะฝึกให้นักเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองแล้วก็เอาความรู้มาตอบนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องฝึกทำนิดนึง ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะคือกิจกรรมในแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม นะคะจะอยู่ในหน้า ยี่สิบสอง ถัดไปเลย นะคะเขาจะให้นักเรียนเอาความรู้นะคะมาออกแบบเกี่ยวกับสนามเด็กเล่นนะคะเขาก็จะมีสถานการณ์มีการกำหนดข้อมูลมาให้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนทำการวิเคราะห์ว่าจากข้อมูลที่ให้อ่ะมันเพียงพอหรือเปล่านะคะถ้านักเรียนจะต้องสร้างสนามเด็กเล่นข้างต้นขึ้นมานะคะถ้ามันไม่พอนักเรียนต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ใส่ลงไปนะคะแล้วเมื่อได้ข้อมูลแล้วนะคะนักเรียนจะวิเคราะห์ข้อมูลอย่างไรเพื่อให้ได้ตอบปัญหาที่ชัดเจนนะคะรวมถึงนักเรียนก็จะต้องใส่ตัวขอบข่ายนะคะของปัญหาที่นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ด้วยนะคะแล้วก็ตอบคำถามเนาะอีกสามหัวข้อนะคะก็คือ นักเรียนต้องการความรู้เรื่องอะไรบ้างในการแก้ปัญหานี้ให้สำเร็จนะคะนักเรียนใช้ความรู้เพื่อแก้ปัญหาย่อยอะไรหรือดำเนินการขั้นตอนใดและใช้อย่างไรนะคะรวมถึงให้นักเรียนเขียนเป็นอะไรคะภาพร่างออกมาเพื่อให้เด็กจะเห็นว่าหลังจากที่คิดผ่านกระบวนการเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องมีคล้ายๆเป็นภาพใช่ไหมคะเป็นภาพร่างเป็นโมเดลออกมาให้เห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นสองกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทำส่งงานในคลาสรูมนะคะก็จะเป็นการจบบทที่หนึ่งทีนี้ในบทที่สองอะค่ะ เออเวลาที่เราเจอกันนะคะครูก็อาจจะเหมือนกับอาจจะเปิดคลิปวิดีโอให้ดูนะคะแต่ว่าหลักๆแล้วคือเอาปัญหาของนักเรียนที่จะคิดจะทำมาปรึกษาครู โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ได้มีเรื่องที่เราจะสอนรวมกันแล้วมันก็จะโฟกัสเป็นเหมือนกับปรึกษาเฉพาะรายกลุ่มนะกลุ่มใครกลุ่มมันนึกออกใช่ไหมคะนั้นเนี่ยสมมติว่าวันนี้จันหน้ากลุ่มเนี้ยได้ onsite นะคะนักเรียนก็จะต้องเตรียมข้อมูลแล้วก็มาปรึกษาครูครูก็จะนั่งอยู่ด้านหน้าเพราะฉะนั้นจากการวิเคราะห์ปัญหาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันก็จะเป็นอ่ะครูกับปาก็จะดูให้ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเนาะอ่ะชื่อปัญหาที่เรียนตั้งเป็นยังไงขอบเขตปัญหาโอเคหรือยังจะแก้ปัญหายังไงนะคะแล้วสุดท้ายก็จะถามคำถามไปจนถึงว่าภาพรวมที่ออกมาความสำเร็จมันจะอยู่ที่ตรงไหน นะคะก็คือเหมือนเป็นการชวนนักเรียนทำไมคะเริ่มทำกิจกรรมของตัวเองแล้วเพราะว่า วิชานี้ไม่มีสอบกลางภาคบอกแล้วนะคะแจ้งแล้วนะไม่มีสอบปลายภาคเพราะฉะนั้นคะแนนร้อยคะแนนจะมาจากอะไรคะคะแนนที่นักเรียนส่งงานเนี่ยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืองานชิ้นสำคัญที่นักเรียนจะต้องส่งเป็นอะไรคะคลิปวิดีโอที่ต้องลงใน YouTube ใช่ไหมคะที่แสดงให้เห็นว่าชิ้นงานของนักเรียนมันแก้ปัญหาได้ยังไงซึ่งบอกไปแล้วว่าจะทำจริงก็ได้หรือจะเป็นโมเดลจะเป็นต้นแบบจะเป็นการแก้เชิงระบบก็ได้แต่ต้องทำออกมาให้เห็น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังนั่งอยู่โดยไม่มีอะไรมาทำงานจะไม่คืบหน้าแน่ๆวิชานี้แทนที่เราจะได้เกรดสี่มันอาจจะเป็นเกรดหนึ่งหรือเกรดสองซึ่งไม่ควรถูกต้องไหมคะมันถ้าเรามีชิ้นงานทุกอย่างส่งครูก็ให้เกรดสี่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเนื้อหาเราก็คือจะมาช่วยกันนะคะทำในส่วนที่นักเรียนทำไมคะได้คิดมานะคะแล้วก็ทำให้มันสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างโอเคนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ก็นักเรียนสามารถลงมือทำได้ด้วยตัวเองเลยนะคะบอกแล้วว่าสิ่งที่ทำไม่มีผิดไม่มีถูกคือฝึกทำไมคะฝึกคิดนะคะลองฝึกคิดอย่างเดียวนะคะอ่ะ ขออนุญาตนะคะเช็คชื่อนิดนึงก่อนที่จะให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมนะคะสองกิจกรรม ตอนนี้เป็นไงคะการศึกษาเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ เราอาจจะไม่สามารถใช่ไหมคะจัดการเรียนการสอนได้อย่างสมบูรณ์ใช่ไหมเพราะเรามีเพื่อนที่เรียนอยู่ที่ไหนนะคะทางบ้านด้วยใช่ไหมคะ ทางบ้านนะคะถ้าได้ยินเสียงเช็คชื่อแล้วให้นักเรียนขานชื่อนะคะ ธนกร ธนกรมาไหมคะ ชยานี
มาค่ะ
ธนิพรธนิพรมาไหมคะ ธลิตา
มาค่ะ
ชัญญา
มาค่ะ
ชาลิสา
มาจ้ะ
ณัฐกมล
มาค่ะ
ธมนวัน
มาค่ะ
เนตรนภัส
มาค่ะ
ประภัสรา
มาค่ะ
พัชราพร มาไหมคะพัชราพร พัทราพร
มาค่ะ
พิชยาพร
มาค่ะ
ศศิพร
มาค่ะ มาค่ะ
สวนี สวนีมาไหมคะ โสพิตา
มาค่ะ
จรัญญพรจรัญญพรมาไหมคะ นิชาวี นิชาวีอยู่ไหมคะ พัทมน พัทรมนอยู่ไหมคะ สุพัชยาค่ะ สุพัชยาอยู่ไหมคะ อารีรัตน์ค่ะ วรรณสาค่ะ
มาค่ะ
อันนี้กลุ่มจริงค่ะเดือนนะคะประภาวิน ยศพล สุภกฤษ กฤษพันธ์ กัญญาวี จินพานี ชุติการ ปวริศร พิมชนก มาติกา มุทิตา ศิวรักษ์ ธนัชชา ภัทรดา อันนี้ลา ลากิจใช่ไหมคะ ศิลปภา อัญรัตน์
ครูคะ ชนิพรมานะคะ
ค่ะ เอาโอเค ชนีพร นาคประดิษฐ์ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
มีใครแก้ไขข้อมูลอีกไหมคะ พัชราพร เสาวนี จรัญญพร นิชาวี ภัทรมน สุพัชยา อารีรัตน์ ไม่มีเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนทางบ้านมีข้อคำถามไหมคะลูก มีไหมคะ ถ้านักเรียนทางบ้านไม่มีข้อคำถามนะคะ นักเรียนสามารถออกจากนี้เนาะ แล้วไปทำงานได้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูปาส่ง ให้ส่งในคลาสรูมนะคะ ภายใน วันอาทิตย์ก่อนเที่ยงคืนนะคะ ออกได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนนั่งทำไปเลยเนาะอย่าปล่อยว่าง จะทำใน iPad ก็ได้นะคะทำในกระดาษก็ได้นะหรือไม่มีที่เขียนจะเขียนในหนังสือก็ยังได้นะคะให้มีงานส่งเนาะ ไม่ได้จำกัดว่าส่งในคาบให้ส่งได้จนถึงวันอาทิตย์ก่อนเที่ยงคืน แต่ไม่อยากให้มีการบ้านไงก็ถ้าทำในใช่ อีสึลงกันได้อะไรนะ อีสึ อีจะสึสึเล็กอะ แนะนำว่า โอนนะผักนะ จิตใจ อิ อิอิ อิไป อิ อิ อิที่มันอิเอาไว้สร้างบ้านมันอะ อิ อิ อิไป ถ้ามันเป็นบอใบไม้ โอเคไม่เป็นไร สาวงง อิอะไรนะ อิไป อิ ไป ไป เพราะว่าเราอีไปแล้วไม่ลูกอี อีแล้ว อีฟอีฟอีฟไอ้ของเสีย
เสื้อ
เขาจะไป